จะพาพวกเรามาชมการให้คะแนน การให้คะแนนของคณะกรรมการสอบนักธรรม นักธรรมชั้นตรี ของไอ้วัดภูดันแต้ วัดพุทโธธรรมธโร สนามสอบที่วัดพุทโธธรรมธโร วัดภูดันแต้ เขาให้คณะกรรมการให้คะแนนกันยังไง เราจะชมกันการให้คะแนนของพระครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านกำลังให้คะแนน ให้คะแนนกระทู้ธรรม ให้คะแนนวิชาต่างๆ การให้คะแนน การให้คะแนนของพระสงฆ์ คณะกรรมการโต๊ะต่างๆ ทั้งหมด 351 รูป พระที่มาให้คะแนนตรวจข้อสอบนักธรรมชั้นตรีที่วัดพุทโธธรรมธโร สนามตรวจสอบข้อสอบ ในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2565 ตอนนี้ก็เราดูครูบาอาจารย์ทั้งหมด สนามตรวจ ก็คงจบการถ่ายคลิปในครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน